ครีมเทียมผงจากน้ำมันรำข้าวบีบเย็น เป็นนวัตกรรมใหม่ที่คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวรคิดค้นขึ้น โดยต่อยอดจากน้ำมันรำข้าว เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับรำข้าว ที่ประเทศไทยสามารถผลิตได้เองปีละประมาณ 2-5 ล้านตัน และเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่บริโภคกาแฟ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้มีจุดเด่นที่มีกรดไขมันอิ่มตัว ต่ำกว่าครีมเทียมทั่วไปร้อยละ 15-20 ที่ผลิตจากน้ำมันปาล์มจึงช่วยลดการนำเข้าน้ำมันปาล์มจากต่างประเทศได้หลายล้านบาทต่อปี
แตกต่างก็เป็นองค์ประกอบทางเคมีของครีมเทียมผงจากน้ำมันรำข้าวนะคะเพราะว่าไอตัวน้ำมันเริ่มต้นที่ทำเนี่ยองค์ประกอบมันก็แตกต่างจากน้ำมัน ปาล์มหรือว่าน้ำมันมะพร้าวที่เขาทำครีมเทียมที่มีจำหน่ายในท้องตลาดอยู่แล้วนะคะ จะบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีครีมเทียมผงจากน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันถั่วเหลือง นะซึ่งองค์ประกอบทางเคมีของมันเนี่ยแตกต่างกันโดยเฉพาะในน้ำมันรำข้าวมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะโดยชื่อว่าไอแกมมาออริซานอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดที่เด่นที่สุดในน้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันพืชชนิดอื่นไม่มีนะนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีวิตามินอ e, ซึ่งจะมีทั้งโทโคฟีรอลและก็โทโคไตรอีนอลในปริมาณที่สูง ที่เรารู้กันดีนะคะว่าวิตามินอ e เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะรู้ว่า แกมมาออริซานอลตัวนี้ที่พบในน้ำมันรำข้าวนะคะมันก็จะมี คุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 6 เท่า หรือว่าในบางงานวิจัยเขาก็บอกว่าดีกว่าถึง 10 เท่านะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมการต้านอนุมูลอิสระนะคะถ้าเป็นครีมเทียมที่มีจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ย กิจกรรมการต้านอนุมูลอิสระก็จะมีไม่เกิน 10% แต่ถ้า เป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็จะสูงประมาณ 40-50% นะคะขึ้นอยู่กับ สภาวะการทำครีมเทียมที่เราใช้นะคะว่าเป็นอุณหภูมิสูงแค่ไหนระยะเวลาในการสัมผัสกับความร้อนนานเท่าไหร่
นอกจากนี้ครีมเทียมผงจากน้ำมันรำข้าวบีบเย็น ยังมีคุณสมบัติทางเคมี กายภาพ และประสาทสัมผัส เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค เพราะคล้ายกับครีมเทียมผงที่มีจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไป และสามารถนำมาทดแทนกันได้ โดยมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าน้ำมันปาล์ม เนื่องจากน้ำมันรำข้าวบีบเย็น ไม่ผ่านกระบวนการใช้ความร้อน และสารอาหารที่สำคัญ จึงยังอยู่ในน้ำมัน ทีมวิจัยจึงได้จดสิทธิบัตรและเตรียมต่อยอดผลิตภัณฑ์นี้ในเชิงพาณิชย์ต่อไป